พระคาถามหาระรวย ฉบับขุนแผน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอมระรวยมหาระรวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง มึงเห็นหน้ากูก็ให้งวยงงหลงใจรัก นะมะพะทะจะพะกะสะ ทั้งฝูงชนมาพะวักพะวงหลงรักใคร่ นะมะพะทะจะพะกะสะ กูมารำลึกถึงเจ้าไทยก็ลืมสวดมนต์ นะมะพะทะจะพะกะสะ กูมารำลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมทั้งพ่อทั้งแม่ นะมะพะทะจะพะกะสะ กูมารำลึกถึงหนุ่มใหญ่สาวแก่ ก็มาลืมหลงใหล นะมะพะทะจะพะกะสะ กูมารำลึกถึงคนทั้งหลาย ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะจะพะกะสะ พะวักพะวังให้จิตมันคลุ้มคลั่งตะลึกหลง นะมะพะทะจะพะกะสะ โอมพระพรายเจ้าเอ๋ย จงชักนำไอ้อี กล่าวชื่อ นั่นมา นะมะพะทะจะพะกะสะ มหาระรวยงวยงง จงใจรักกูแห่งกู นะมะพะทะจะพะกะสะ ให้มึงงวยงงหลงรักกู ผมอยู่ในหัวก็ลืมเกล้า นะมะพะทะจะพะกะสะ ข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืน สะอึกสะอื้นมาหากู นะมะพะทะจะพะกะสะ คิดถึงกูทนอยู่มิได้ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ อาคัจฉาหิ อาคัจฉายะ คาถาบทนี้ให้ท่อง หรือนั่งสมาธิทำจิตใจให้นิ่ง หรือในห้องนอน หรือใต้ร่มไม้ที่เงียบ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วสวดพระคาถา พระคาถานี้จะเกิดคนเมตตา เป็นมหานิยม เป็นมหาเสน่ห์ คนเห็นคนรัก คนเห็นคนหลง สวดบ่อยๆ จะทำให้เรามีเมตตามหานิยมอยู่ที่ตัว